งั้นก็ไปแซ่บกันต่อเลยนะจ๊ะกับอีกหนึ่งเมนูที่อยากให้ทานกันเราโปรยเอาไว้ตั้งแต่ต้นรายการและเป็นเมนูที่แซ่บสะเดิดมากนั่นคือแฮมเบอร์เกอร์กุ้งจ่อมรสชาติอร่อยใหม่ลงตัวแท้ๆเด้อ
อร่อยมากเลยค่ะ
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
มันเข้มข้นดีค่ะ
ต่างจากเบอร์เกอร์ทั่วไปยังไง
ต่างตรงรสชาติที่ไม่เหมือนกันเพราะว่ามันจะมีรสเค็มของ
กุ้ง
กุ้งจ่อมนิดนึงค่ะ
นี
เดี๋ยวนะคุณชิสา
่ ค่ะ
แฮมเบอร์เกอร์นี่มันอาหารฝรั่ง
แน่นอนแต่วันนี้เรา
แล้วกุ้งจ่อมล่ะ
กุ้งจ่อม
เอากุ้งจ่อมซึ่งเป็นอาหาร
ไทย
อีสาน
เป็นการหมักดองเป็นการถนอมอาหารอีกแบบหนึ่ง
อ๋อเหรอ
เอามาผสมผสานกับอาหารฝรั่ง
เออเฮ้ยไปกันได้แฮะ
ออกมาเป็น อาหารฟิวชั่นที่แม่แซ่บสะเดิดจริงๆค่ะ
เออ
ทำถึงทำดีคือก่อนหน้านี้นะทางจังหวัดบุรีรัมย์ก็มีการผลักดันเมนูอาหารส้มตำกุ้งจ่อมให้เป็นเมนูซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารมาแล้ว
นะฮะ
ครั้งนี้ล่าสุดค่ะทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหมู่เฮาเฮ็ดเกษตรซึ่งเป็นวิสาหกิจชุมชนที่มีการนำกุ้งจ่อมจากกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์กุ้งจ่อมสะเดิด
เฮ้ย
แล้วดู
เฮ้ย
เนี่ย
คือมันเป็นคำแบบพอดีคำเนาะ
เป็นแฮมเบอร์เกอร์ขนาดมินิมินิ
เออ
นะเขาก็เลยบอกว่าอันนี้ละกันนะไหนๆก็ทำกุ้งจ่อมแล้วใช่ไหมพัฒนาเป็นเมนูอาหารไปอีกขั้นหนึ่งแล้วกัน
ครับ
โดยการนำกุ้งจ่อมเนี่ยมาผัดทรงเครื่องให้รสชาติมันกลมกล่อมขึ้นไปอีกแล้วก็ให้มันเข้ากันกับอาหารของชาติตะวันตกอย่างแฮมเบอร์เกอร์
อืม อา
นะกลายมาเป็นแฮมเบอร์เกอร์กุ้งจ่อมสะเดิด การันตีความอร่อยสะอาดถูกหลักอนามัยด้วยโล่รางวัลมากมายนะคะคุณ
โอ้เก๋จัง
อืม
โอ้โห ไปคุยกับคุณภูนทรัพย์เทพนครประธานวิสาหกิจชุมชนหมู่เฮาเฮ็ดเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์กันหน่อย
ครับ
ที่มาที่ไปเป็นยังไงเขาบอกงี้ว่าผลตอบรับของแฮมเบอร์เกอร์กุ้งจ่อมสะเดิดเนี่ยดีมากๆเลยนะเพราะมันเป็นเมนูที่เข้าถึงได้ง่ายเห็นไหมทานง่ายหยิบจับง่ายไม่เลอะมือทานเป็นคำๆได้สะดวกในการรับประทานแล้วความอร่อยของเบอร์เกอร์กุ้งจ่อมเนี่ยมันจะได้กลิ่นหอมของสมุนไพรด้วยไง
เออ แล้วดูดิ เออ
ค่ะ
แล้วพอกัดเข้าไปคุณจะได้ความเค็ม
เปรี้ยว
ความเปรี้ยว
อา
รสชาติกำลังดีจากกุ้งจ่อมที่ยังคงกลิ่นอายและรสชาติความเป็นอีสานอยู่
ครับ อืม
ผสมผสานกับพวกซอสมายองเนสอะไรที่เป็นแบบตะวันตกอ่ะเข้ากันเป็นอย่างดีแล้วที่สำคัญราคาถูกอกถูกใจด้วยค่ะ
อืม เท่าไร
15-17 บาทต่อชิ้นเท่านั้น
ทำเป็นเล่นน่ะ
10 กว่าบาทก็กินแฮมเบอร์เกอร์ได้
ชิสายืมก่อน20 บาทมีไหม
โอ้โหเมื่อกี้10 บาทก็ยังไม่มีให้ดิฉันเลย
โทษ
แหมเอางี้ละกันคุณค่อยๆเก็บหอมรอมริบนะจ๊ะแล้วก็ไปหาซื้อเพราะว่าตอนนี้เขาวางจัดจำหน่ายแล้วที่ศูนย์รวมจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปและของดีขึ้นชื่อจังหวัดบุรีรัมย์อยู่ที่วงเวียนร.1แล้วก็ที่โรงแรมเทพนครกับโรงแรมอัลวาเรสจังหวัดบุรีรัมย์
โอ้ยแต่คำประมาณนี้ดีนะผมกัดคำเดียวหมดเลยเนี่ย
คุณจะกินกี่ชิ้นกี่อันนะ
เออผมอย่างน้อยสัก5 อัน
โอ้โหกินเยอะเนาะ
เอาจริงคนจินจู มันต้องใช้แรงนี่เห็นอย่างนี้แล้วก็หิวนะเนี่ย
<laughs>